สวัสดีครับพี่น้อง เข้าเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ ลูกคอปเตอร์มาแล้วครับ
เชิญเชิญเชิญ
จะไม่เป็นคุณคอปเตอร์ไรเนาะเทพคุณจะไม่เป็นคุณคอปเตอร์ไรเนาะนะมาบ้านตัวบอกนอนต่อทั้งนั้นเก่าข่าวใจมันประโยชน์ตาตกคือจังหวะย่อลมพัดดีมาตกบางที่ห้องน้ำตาไหลหลังความหวังคอปเตอร์เออพอหรือยัง ชื่อนี้อยู่นอกแต่บ่นอกรั้วนอกการวัดเวทอย่าตั้งจากโกในผมคอปเตอร์ ถ้าเด็กบ้านนอกไหนถึงไหนขอคือผมเจอ ดูต่อไปเด้อกับคือความเมาหรือเปล่าแม่ลูกกระเป๋าความฝันจากบ้านไกลมาที่แต่สว่าบ่ได้ผู้มีงานลงบ่เคยได้คุณทุกท่านที่เคย จบให้ตัวกับผมเดินทาง มาถึง ขอบคุณครับ
เชิญเชิญ
บุญคุณปูมียังตุ่มบุญคุณที่ปูมียังตุ่มผมเอาหลานมาสอนมาสั่งผิดพลาดแต่หลังผมเปลี่ยนไทยในสิเปลี่ยนแปลงแย่แย่ละแน่เด้อ แย่แย่แย่ละแน่เด้อ ยักเจอให้แฟนใจเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยผู้นี้เป็นกล่าวสู่สัมผัสหนักหนาตักกันตำใจบ่ละจะใช้เวลาฝึกฝนให้ได้ศิลปินผู้ใดบ่น้องวันเวททุกคนอย่าลืมน้อง อย่าลืม น้องเออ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 
ขอบคุณลูกโม่กันแล้วกันนะครับให้น้ำตอนนี้กลับขึ้นเลยเขาพันเท่าเด้อ น้องคอปเตอร์วงศิลป์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ฟังศิลปินหน่อยฝ่ายซ้ายแล้ว มาฟังศิลปินหน่อยฝ่ายยิ่งนะครับจังแนะนำไปพร้อมกัน นะครับ น้องชมพู่ธัญพร ศิลปินจากนะครับล่อล่อสังขาจังหวัดสุรินทร์ครับ ต้นกาหน่อยศิลปินผู้ไทย
สาวเมืองสุรินทร์เดินทางจากถิ่นดินแดนเมืองช้าง หัวใจหอบเอาความหวังมาเดินเส้นทางถนนหมอลำสาวธัญพรเอาเสียงมาวอนให้แฟนจดจำ10 นิ้วกราบลงงา งามพร้อมด้วยเสียงลำให้แฟนมวนซื่น ละเชียร์ให้ดังหนอกองฟ้า สาวอำเภอสังขะ หนอมาแล้วค่ะคุณทาน สวมเอาจิตวิญญาณมาพบพานพี่น้องเมื่อแซ่ซองดอกหอมบุญนะ หัวใจนางเป็นว่าวุ่นย้ำขึ้นโอเสียงลำหา ย่านบ่สมสาธา แต่สิทำให้เต็ม ที่
ฝากไว้นะแม่กันแล้วกันครับต้นกล้าน้อยศิลปินผู้ไทยสองต้นมีเพิ่นมีก็อยากมีคือเพิ่น ครับศิลปินน้อยครับ
น้องชมพู่ธัญพรศิลปินผู้ไทยสวัสดีค่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวสาวบ่ลำน้อยแต่ก็บ่เคยถอยบ่เคยด้อยก็ฝันตนเองหนูมีความสุขที่ได้ร้องใส่ดนตรีบรรเลงจะฝึกตนเจ้าของเก่งให้เป็นตัวเต็งในเส้นทางฝันขอบคุณสวรรค์ให้มาทางนี้จำแต่สิ่งดีดีแม่ครูพันสีเพิ่นบอกเพิ่นสอนครูคนแรกนั้นอีแม่วัชราพรจำเอาคำครูสอนแม่สุภาพรใสรัก โค ฝ่าฟันความจนกระทั่งหอดมือนี้พ่อสุรินทร์ภักดีบารมีตุ้มลูกแน่ทอนสวยมองสวยกูชมพู่ธัญญาพรกราบองค์อานุสรณ์สุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จังหวัด แฟนอยากใส่เติมความหวังให้ดังขึ้นก็เก่าแฟนอยากใส่เติมความหวังให้ดังขึ้นก็เก่าโอบเอาในเด้อแฟนคอยไหลอย่าปาถิ่มปล่อยไหลหนูก็ได้ลองส่งเสียงลำแฟนคอยอำปอนมือมาสวดนวลนวลนายแฟนมาถามคอยส่งดาวขึ้นฟ้าละพากองส่งสี เป็นอีกจักปีหนูนี้บ่ลืมแฟนดอกใจผู้สาวบ้านนอกขอบอกว่าหักแฟนหลายอยากไปร้องกล่อมเจ้าภาพสถานทั่วไทยหากมีงานครั้งใดให้ดูรับใช้ อีกแน่เด้อแฟนทั่วแดนแฟนแฟนของน้องทั่วแดนแฟนแฟนของน้องอย่าปล่อยให้มองมืดมัวเดินทานเอามือประสานส่งหนูผู้นี้ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้ให้ดีขึ้นในฝรั่งกล่อมให้แฟนฟัง จากสาวสังขะเอ่ยนั้นว่าจ้าแฟนก็ก่อนสาวธัญพรมาวอนแล้ว สาวธัญพร มาวอนแล้ว
สวดอีกจักบาทนะครับ ครับนี่น้องชมพู่ธัญพร นะครับ ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่นะครับแต่เป็นนักคือได้รับมาก เห็นเพิ่นรับเห็นเพิ่นมีเด็กหน่อยก็เลยอยากได้เด็กหน่อยคือเพิ่นเพราะฉะนั้นแล้วการไปน้ำหมอลำมันเสียลำบากอันนี้ไข่เธอเปิดวงหัวกระเซ้า นะผู้นี้มาไข่ต่อ นอนเบิดมือเบิดเว้นเบิดคืนบ่เซ็กไม่กับบ่ดังแล้วเอาแนะนำตัวพี่น้องฟังลูกปะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์วงศิลป์ครับ อายุ 14 ปีมาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุฝากแม่ๆทางยโสธรอำเภอปะติวหักละกะเอ็นดูบักลาบ่หักบ่ว่าอย่าสั่งคือคำปูคนว่าไว้เด้อครับ
จะมาเบาเพียนแท้ เอา น้องชมพู่บ้านนี้
สวัสดีจ้า น้องชมพู่ธัญพรศิลปินผู้ไทยค่ะ อายุ 13 ปี มาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ อีกจักคนแน่กันแล้วกันนะคะ
สวดจังหวะนี้ ร้องเพลงอะไรยังบ่แล้วนะครับออกลำน้ำมูสอดแจ้ง
ครับ
เป็นหมอลำมาลำบากปูยังว่านี่แหละผู้ใดมาสมัครปูกับพ่ออยากรับ เพราะว่ามันลำบากไปเจอหนาวเจอร้อนเจอหมอกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต้องสู้สู้ไหมลูก
สู้
สู้ค่ะ
เนี่ย เกินว่าเรื่องศิลปินขอยาวๆมาบททั้งไปนั่งอยู่เลยเนี่ย
ครับ ครับ
มักเมียเขามาพี่กินเหล้าปะนะเอา